อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมนายยูซบ โต๊ะวังประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในนามของสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็พี่น้องมุสลิม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทุกคนนะครับ ต้องใครขอขอบพระคุณโครงการปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ของกระทรวงวัฒนธรรม ที่ ยังคง ดูแลช่วยเหลือ แล้วก็เยียวยาพี่น้องผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์โควิด-19 นะครับที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับในขณะนี้ที่ ร่วมมือกันเอื้อเฟื้อกันแบ่งปันกันแล้วก็ช่วยเหลือดูแลกัน นะครับภายใต้สถานการณ์ซึ่งก็หวังว่า สถานการณ์จะคลี่คลาย นะครับใน เวลาอันใกล้นี้ นะครับ ก็ต้องขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคลากรทุกหน่วยงานนะครับที่ ช่วยกันแล้วก็เสียสละ กันอย่าง ที่สุดนะครับเหนื่อยยากลำบากกัน กับการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ กลับเข้าสู่สภาวะปกติให้ไวที่สุดนะครับ ก็คงจะต้องเรียนย้ำว่า อยากเห็นคนไทยร่วมมือกัน อยากเห็นคนไทยรักกันอยากเห็นคนไทยทุกคนเอื้อเฟื้อกัน แบ่งปันกันแล้วก็เอื้ออาทรต่อกัน เป็นสังคมแห่งความรักความสามัคคี เป็นสังคมแห่งความสมานฉันท์เป็นสังคมที่ยังคงรักษาไว้ซึ่ง วัฒนธรรมอันดีงามและก็งดงามของสังคมไทยครับ